นะลุงนี่เนาะ
สวัสดีครับวันนี้ผมอาร์ตเอเวอเรสต์นะครับมาติดตามเยี่ยมชมสวนอาเจริญนะครับ
ผมน่ะนะ
ตอนนี้วันนี้ไอ้เขา เปลี่ยนเปลี่ยนนะครับดูครับ ที่เขาใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ไปครับ อันนี้กี่มีดแล้วครับ
ห้ามีด
ห้ามีด <laughs> เต็มนี่เลยนะครับเพราะว่าก๊อกนี่มันได้แล้วครับ ดูห้ามีดดูในสวนมันครับ
ขาดตัวก๊อกไหล ก๊อกเลี้ยงกันก๊อกมันเลี้ยงแค่
<laughs> เดี๋ยวดู ไม่ใช่ว่าต้นเดียวนะครับดูนี่เห็นต้นนะดูทั่วสวนเลยก็ได้นะครับ นี่ครับห้ามีดนะครับดูครับ นี่อันไหนมีดเดียวครับนี่กะ อ๋อแกลลอนนี่ครับเพื่อนตัดแกลลอนใส่เห็นละ นี่ครับ อันนี้มีดเดียวนะครับ นี่ห้ามีดครับเต็มนี่เลยนะครับ ดูได้เลยนะครับ <laughs> ก็ใช้ปุ๋ยน้ำปุ๋ยน้ำเอเวอเรสต์ปุ๋ยเม็ดเอเวอเรสต์นะครับ ส่วนนี้นะครับ นี่ ดูได้เลยครับ อันนี้ขายไปหรือยังครับก็ว่ายังไม่ได้ขายเถอะ ขายแหมรอบเมื่อไรครับ
ที่ห้ามีด ห้ามีดวันจันทร์ห้าอังคาร เสาร์จันทร์หน้า
นี่ครับมาดูต้นไฮไลท์นี่เลยครับ <laughs> เจ้าบนหว่าขี้ค้านเปลี่ยนก๊อกดีกว่า <laughs> นี่นะครับนี่ อยู่บ้านน้ามานะครับ เข้ามาดูได้เลยนะครับสวนไอ้เปิ่นนะครับห้ามีดเนาะสวนไอ้เจริญเนาะ นี่เข้ามาดูได้เลยนะครับนี่ครับห้ามีด
ถึงว่าสามคุณถึงห้าสี่สี่กาต้นนั่น สี่ห้าก๊อกละ
ต้นไหนครับสี่ห้าก๊อก
คุณ
อ๋อ มันถึง ถ้าใจอะไรมันถึงเพิ่มขึ้นแน่นอนเนาะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ
แล้วต้นมันมันวางหากมันเลยตัดร้อนเสียไปได้เลยแต่เป็นได้ใจก๊อก
<laughs> เออนี่นะครับอ่า
มันหากมันไม่เกิด
มาดูต้นนี้เหมือนเดิมต้นนี้ยังต้นนี้ยังให้ผลผลิตเหมือนเก่านะครับ สีมีดนะครับนี่ครับนี่สีมีด เป็นอีอยู่นะครับนี่อันนี้มันใจ เอเวอเรสต์เม็ดกับเอเวอเรสต์น้ำเนาะ นี่มันใจไปครับ เดี๋ยวเปิ้ลจะขายเมื่อไรเดี๋ยวผมจะเข้ามาถามไอ้เปิ้ลแหมรอมเนาะ อ่าครับสวัสดีครับ